มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นกันดีกว่านะคะ เรื่องคำเตือนจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะคะ โดยทางด้านของคริสตาลินา จอร์เจวาค่ะ ผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศก็เตือนกึ่งแนะนำนะคะ บอกว่าให้รัฐบาลจีนหยุดการบังคับใช้มาตรการ ZeroCOVID ได้แล้ว เพื่อจะสกัดกั้นโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่าทางด้านของผู้อำนวยการ IMF บอกว่าถึงเวลาแล้วแหละที่จีนจะต้องออกห่างจากการล็อกดาวน์ครั้งใหญ่ แล้วก็ต้องมุ่งสู่แนวทางที่ตรงเป้ามากขึ้น เพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยความเห็นนี้นะคะมีขึ้นหลังจากที่จีนเผชิญกับการลุกฮือประท้วงต่อต้านตามท้องถนนของประชาชนหลายเมืองทีเดียว รวมถึงปักกิ่ง แล้วก็เซี่ยงไฮ้ที่เป็นเมืองใหญ่ด้วย เนื่องจากไม่พอใจต่อการใช้มาตรการ ZeroCOVID ของจีนนะคะ แล้วก็มีการแนะนำให้จีนยังเร่งกระจายการฉีดวัคซีนเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะประชากรในกลุ่มเปราะบางด้วยค่ะผู้บริการ IMF บอกนะคะว่าอัตราการฉีดวัคซีนที่ค่อนข้างต่ำในผู้สูงอายุน่าจะเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะที่ทำให้จีนต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ขณะที่การเกิดขึ้นของสายพันธุ์ที่แพร่เชื้อก็เพิ่มความเครียดให้กับความพยายามในการป้องกันการแพร่กระจายค่ะจอเจว่าบอกนะคะว่ามาตรการนี้ทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจให้กับประชาชนส่งผลทางลบต่อเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่แล้วจากเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยอัตราเงินเฟ้อก็สูงมีวิกฤตพลังงานอาหารก็ขาดแคลนนะคะซึ่งมาตรการล็อกดาวน์ก็จะทำให้เกิดการ disruption ใน supply chain อีกด้วยนอกจากนี้การล็อกดาวน์ก็ยังทำให้ทุกอย่างชะลอตัวตั้งแต่การเดินทางเข้าชมร้านค้าปลีกไปจนถึงการขายรถยนต์ในประเทศเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับสองของโลกแล้วก็เรียกร้องนะคะว่าควรจะปรับแนวทางโดยรวมเกี่ยวกับวิธีที่จีนใช้ประเมินการทำงานของ supply chain ที่กระทบกับส่วนที่เหลือของโลกนะคะผู้บริการ IMF ย้ำด้วยนะคะว่าการดำเนินการจำกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไม่ควรที่จะต้องมีผลต่อต้นทุนทางเศรษฐกิจที่สำคัญดังนั้นจีนต้องกำหนดเป้าหมายในการจำกัดมาตรการ ZeroCOVID ได้แล้วค่ะ และยังเรียกร้องให้ทางการจีนนะคะใช้แนวทางใหม่ๆเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อทั้งผู้คนแล้วก็เศรษฐกิจซึ่งนี่เป็นบทสัมภาษณ์ที่ทางจอเจว่าไปสัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ พี แล้วก็เตือนว่าเร็วเกินไปค่ะที่ทางการการสหรัฐนั้นจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแล้วหวังด้วยว่าวิกฤตพลังงานที่เกิดจากสงครามของรัสเซียยูเครนเนี่ยนะคะน่าจะทำให้พลังงานหมุนเวียนในยุโรปมีเสถียรภาพมากขึ้นแล้วก็ชี้ด้วยว่าปัญหาเร่งด่วนที่ควรแก้ไขมากที่สุดคือภาวะความอดอยากค่ะที่ตอนนี้กำลังมากขึ้นในประเทศกำลังพัฒนาส่วน IMF คาดการณ์ว่าจีนน่าจะโตเพียงแค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ไม่ค่อยเกิดบ่อยนะแต่ว่าครั้งที่เกิดล่าสุดนี้ก็มาจากมาตรการ ZeroCOVID แล้วก็ลากยาวมาจากเรื่องของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่ส่งผลต่อจีนอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ